แถวบ้าน เขาเรียกอะไรพี่น้อง ดู ดูในจอมปลวก หายากแล้วนะครับ มี เอฟ ซี ทักมา หลายภาษามากเลย แถวบ้านมีอุงไหม จะไปทำอะไรครับ จะไปติดเครื่องดนตรี ติดแคน ติดพิณ โอ้ น่าทางจะยาก เพิ่นเป็นคนใต้เพิ่นบอกว่าอุง งงเลยพี่น้องเอ้ย ทางเหนือเขาก็เรียกอะไรนะ ขี้อะไรนะ ขี้ตังมี่อะไรนี่แหละ ภาษาภาคกลางเรียกสันโลง หรือผึ้งจิ๋วพี่น้อง หรือผึ้งน้อย อีสานว่าผึ้งน้อย ผึ้งลู่ ผึ้งจิ๋ว ครับ นิยมเอาไป ข้างในพี่น้องรังข้างในเหนียวเหนียว ไปติด แคน ติดเครื่องดนตรี ไพเราะเพราะพริ้งนะพี่น้อง คนโบราณโบราณนะ เจ้าตัวนี้แหละ อยู่ข้างในจะเป็นโพรง อยู่จอมปลวกเนี่ย ใหญ่มากเลย หายากแล้วพี่น้อง จะทำมาทำยาสมุนไพรก็ยังยากแล้วทุกวันนี้ อนุรักษ์ไว้นะครับ สันโรง สันก็แปลว่ายางไม้ โรงก็เป็นโรงเรือน หรือรัง รังหรือโรงเรือนทำจากยางไม้พี่น้อง จึงเรียกว่าสันโรง ภาคกลางเรียกสันโรง ทางเหนือ เอ่อ ทางอะไรนะ ทางใต้เรียกอุง ออ่างสระอุงออุง เรียกอุงงงเลยพี่น้องเอ้ย หลายภาษาแล้วแต่ท้องที่จะเรียกกันไปเนาะ พี่น้อง ตัวนี้หายากไปแล้วอนุรักษ์ไปดู อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ไม่ทำร้ายมันนะ อนุรักษ์ไปดูเล่น ยังเป็นยาเป็นสมุนไพรด้วยนะครับพี่น้องเด้อ ยังมีสูตรมีส่วนผสมอีกนะ อุง สันโรง ผึ้งจิ๋วนะครับ ดูจอมปลวกใหญ่มากเลย น่าจะรังใหญ่มากเลยพี่น้องนะ ดูไว้พี่น้อง เริ่มจะหายากแล้วมันหมดแล้ว รถไถรถแมคโครตัก ดันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ถ่ายให้ดูเล่นนะพี่น้องเนาะ อุง สันโรง ผึ้งจิ๋ว นะครับ